ก็เก่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ playkak ครับผม รายการ playkak โดยเซียนหนุ่มนะฮะเจ้าเก่านะครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม Killing Floor เล่นแบบ co-op ครับผม กับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งแม่งเล่นกากกว่าผมอีก
ไม่กากเท่าไหร่ครับ
อ๋อเหรอ นะครับเราก็จะมาดูกันนะฮะว่าแม่งกากหรือเปล่านะ โอเคกด ready เลยกัน
<laughs>
มาล้าน ว่าไงไอ้กาก
เมืองสิกาก
กูออกจากเมฟ
จริงดิ
เออ เดี๋ยวดูนะแม่งจะตายคนแรก
เฮ้ยทางสามแพร่งเว้ย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยมึงตายเลยเถอะเพื่อน เอาเหี้ยประตูปิดไม่ได้เอ้าสัตว์
มาทางซ้ายทางขวาเลย
โอ้เหี้ยประตูปิดไม่ได้หน้าปิดละ
สมก็เป็นทางสามแพร่ง
แล้วเราก็จะล็อกประตูครับผม
เอามึงล็อกก่อนเนี่ย
<laughs> ไปดีเพื่อน
กรรม
เราต้องเสริมความแน่นให้แน่นหนานะ โอเคครับประตูแข็งแกร่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอ้าเหี้ยฝั่งกูมี หามึงชะตาคำชะตาใครชะตามัน
หน้าหลัง
เฮ้ยเหี้ยหลังเฮ้ยเหี้ยตายไปแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยทำไมตายไปอย่างงี้วะ
กูล็อก กูล็อก
มึงอะโดนล็อกไม่ใช่มึงล็อก
เออ
ตัวล็อก ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วปังปัง ปัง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  อุ้ยเหี้ยประตูบึ้มเอาหนาไปกิน เออเป็นไงไก่ตาย
มีมีไก่ด้วยทำไมกูเห็นแต่ผีวะ
นั่นแหละกูเห็นเป็นไก่ เมื่อกี้น้ำ หัวแตกไปแล้ว
ปัง
โดน อ่า นะครับเราจะมา ทำหมูบะช่อนะครับผม ถึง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 
ทำให้เคกินวะ
นี่ฮะ เล่นเอฟฟุบ เล่นเอฟครับเออนี่เป็นไงเป็นไง ระดับเมฟ เป็นไงมึงอากากตายคนแรกเฮีย
อ่ะแล้วกูไปยังไงวะเนี่ยกระโดด
ประตูก็ระเบิดแล้วนี่
อ้าวปืนคู่ครับ เก็บจากซากที่ตายแล้ว
โอเคครับผมจะซื้อปืน Head Cannon นะ
แคนนอนล็อก
ก็ซื้อเกราะแล้วก็ซื้อกระสุนทั้งหมดนะ โอเค มึงมีตังค์ไหมเนี่ย
มี
อ่ะกูให้ หมดตังค์หมดตัวแล้วเนี่ย หาที่กบดานดีกว่า มานี่มานี่มานี่
สิไปไสล่ะ
มึงอย่าพูดลาวเด้ <laughs> เราก็กลับมาที่เดิมนะครับ พร้อมกับปิดประตูไว้ ล็อกล็อกล็อก
กูล็อก
เปิดล็อก เอาเหี้ยผี
เฮ้ยผีหลอก
เฮ้ย เฮ้ยฟังประตูฟังประตู กูล็อก
อำ
ทดไปหัวที่ทด หลังมึงอะเอ้ยเฮีย
หลอก ไหนวะ ไม่ต้องล็อกแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้วล่ะปุ้ง ปุ้งปุ้ง โอ้โหเฮียตายไปแผงหลังมึงอะ
ชึกเอ้ย
กูคุ้มกันมึงให้ โอ้ยเฮียกูเริ่มแหลกมาก
โห
สงสัยเพราะคลิปโปที่โหลดอยู่แน่เลย เฮ้ยเฮียหลัง ไอ้เฮียประตูระเบิดมาเต็มเลยเฮีย
หมดล็อกเลย
โอ้ยเฮียโดนไฟ โอ้ยเฮียกรีดอีกอ่ะ งานกูตั้งไงอ่ะ โอ้ยสัตว์ไฟอีกหนึ่งดอก
ไปบิด
คนไฟบีด
หลังเข้า
เอ้าเฮีย ไหนวะอีอีดอกกรีดเนี่ย งั้นนายไปกิน
โอ้ว้าว
ไอสัตว์ชิบหายแล้วไง แทงมัน จัง ปุ้ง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  ปังปัง ปังปังมองแม่งไม่เห็นเลย แต่ปืนธรรมดาก่อนนะมองไม่เห็น
หลังเข้า
หลังเหี้ยอะไรข้างหน้ากูเนี่ย โอ้ย ชิบหายอ่ะพี่หักในอะกู เอ้าเหี้ยมาข้างหน้ากูอีก ไอ้เหี้ยกูกดฉีดยาอีกเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว เออ
โอ้โถหนุ่มกากว่ะ
<laughs> กากเหี้ยมึงอะตายคนแรกเลย
เอาเหรอ
เออ อย่ามาอึนอย่ามาอึนไอ้สัตว์ เหี้ยโดนจัดหนัก โอเค เรามาจะเล่นที่ด่านไบโอติกแลบนะฮะ
อีโรติกแลบ
<laughs> เรื่องเหี้ยๆแบบนี้ชอบนะมึง
เพิ่งรู้อ่ะ
เออ
กำ
นะครับเราก็จะมา เริ่มต้นกันใหม่ครับ เอาเหี้ย
จะคอมมานโดเห็นยังล่ะ
พูดภาษาอย่างงี้อีกอะ กระดอแมว เฮ้ยเหี้ยลิฟต์พัง เฮ้ยกูจะเข้าลิฟต์
ไม่ได้ดึงหางไว้นี่
มึงเข้าได้ปะไอ้สัตว์ ไปไป หลังมึงอะเต็มเลย มึงอย่ายิงมั่วดิเหี้ยกระสุนกูหมดดิ มันไม่ใช่โหมดกากๆเลยที่แบบจะยิงมั่วแล้วแม่งตายอ่ะ มันอืดขึ้นเว้ย นี่เป็นไงระดับกูแล้วหัวหัวหัว
ถามสามแพร่ง
นี่เป็นไงเป็นไง
แย่งกูอีก
ใครจะเขาจะยิงมั่วๆมึงอ่ะ เฮ้ยเหี้ยกระสุน มาจังเว้ย สุกี้น้ำเหี้ย เอ้าอัฟดี เออ แม่ง ตายวะ ไอ้เหี้ยอ้วนมาไอ้สัตว์ ตัวใครตัวมันแล้ว นี่ไงร้อยหลาร้อยหลา โอเคหมดยังวะ
ไปไปล่าท้าผีกัน
ละหาผีเลยแล้วตรงนี้ไม่ใช่ผีเหรอวะ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านร้างนะครับ ตอนนี้เราพบกับศพคนเลยนะ ซึ่งเขาฆ่าตัวตายนะครับผม เฮ้ยมึงมาดูมึงมาถ่ายศพคนดิเนี่ย
ไม่มีกล้องว่ะ
อยู่ที่กูกล้องกล้องกล้อง
ผีหลอก
เฮ้ยเหี้ย
พี่ครับพี่ครับช่วยผมด้วยครับผมเจอผีหลอก
ไหน
พี่ครับอยู่ในห้อง
น้องน้องใจเย็นน้อง
พี่ผมไม่ไหวแล้วเอาผมออกไปที
<laughs> มึงดูรายการอะไรหรือเปล่าเนี่ย มึงพลาดพิง
พี่ไม่ไหวแล้ว
มึงพลาดพิงเขามันไม่ดีนะ เอาเหี้ย มึงพลาดพิงเขามันไม่ดีนะไอ้ทศ
กำ
เดี๋ยวเสียค่าลิขสิทธิ์หรอก ปิดประตูปิดประตูไม่ให้มึงมา
กำ
มีประตูหลายชั้น <laughs> ไอ้เหี้ยกูช็อปของกันแล้วช้อปปี้ช้อปปี้ โอเคตังค์กูหมดละกูซื้อปืนคู่แล้วกูทนไม่ไหวไหม ก็เดี๋ยวกูทำ skin ของตัวเองเนี่ย skin ปืน เดี๋ยวกูจะดัดแปลงไอ้ตรงข้างๆไฟตัวฝังลงไปเฟี้ยวนะมึง
เหรอ
เออ ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป ไม่มีประตูปิดเหรอวะ มาวันนี้เราจะมาล่าท้าผี
หาหมี
หมี <laughs> หมีบ้ามึง เฮ้ยเฮียเต็มเลย
เหี้ยที่ไหนผี
เออนั่นแหละงั้นมึงมาหาผีเนี่ย
กำ
ปิดประตูด้วยล็อกด้วยล็อกด้วย
กูหลอก
เอ้ยเออ เออเฮียล็อกประตูแล้ว ไอ้พวกเฮีย โอเคครับเราก็ปาระเบิดไปฮะ ตูม ไอ้เหี้ยกูโดนน้ำเบ้า เฮ้ยโทษกำลังช่วยกูหน่อย
โอ้โห ผีไฟ
เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยกูตายแน่มันมาจากไหนอะเอ้า ไอ้เหี้ยตายเลย
กระสุนหมด
พ่อมึงเหอะ โคตรโหดเลยไอ้เหี้ย ตอนนั้นจะปิดทางไปกดทำอะไรเงี้ย นะครับเราก็ตายไปหนึ่งนะครับ เฮ้ยสองคนไม่ไหวหรือเปล่า
<laughs>
เรากลับมาที่ด่าน เค เอฟ Farm นะครับผม ด่านนี้จะเป็นด่านฟาร์มนะฮะ
ดอท เอ ใช้บ่อย
อะไรวะ
ฟาร์ม
โอ้ มึงบ้าเกมมากเลยนะทศ
เอ้าแล้วที่มึงเล่นไม่ใช่เกมเหรอ
ไม่ใช่ มันคือ
Killing Floor
<laughs> ถูกต้องมันคือรายการ มันคือรายการ
เพเมฟเมฟ
ล่าเอ้ย อะไรรายการอะไรนะ
เพเมฟเมฟ
ไม่ใช่ไอ้นั่นอะรายการ
คนอวดบี
คนอดผีเออ <laughs> มึงเริ่มหลอนแล้วเพื่อน โอเค เรามาเริ่มกันครับ ด่านนี้กูจำได้ที่มาถึงเราตายหาหมดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไปยืนบนไฟทำไมเรา
เลื่อนรถเหรอ
ลดดิ ฉีดยาก่อน
ฉีดยาเหี้ยเปลือง
ประหยัด
มึงไม่เจ็บวะ
เจ็บดิ เฮ้ยกูเจอสุกี้น้ำสามตัว
<laughs> ยิงน้ำตามหลังมึงไงเหี้ย เฮ้ยเหี้ยตัวใหญ่ นะครับ เราจะมาล่าท้าผีในวันนี้ กูอยากให้มันสโลว์แบบวันเต็ดอะที่มาเห็นลูกกระสุนอะ
โอ้
โอ้ยเฟี้ยวเลยอะ ว้าง
ไอ้ผีบ้าวิ่งโคตรเร็วเลย
ไม่ไหวก็ปาระเบิดไอ้น้อง เฮ้ย
ใครมันยิงลูกซองใส่กูวะ ชาวบ้านหรือเปล่า
มันมีชาวบ้านด้วย เฮ้ยหลังมึงเต็มเลย เป็นไงระเบิดกูช่วยชีวิตมึงไง
Thank you for your help.
แปลว่าอะไรวะ เฮ้ยตายตายมึงโดนเยอะอ้วนจันนะ
ทำไมเดินไม่ได้วะ
ก็โดนตีอยู่อ่ะมันจะเดินได้หรอ
จริงดิ
ไป It's time to go shopping นะครับก็รีบไปกัน รีบมาดิฉีดยาตัวเองด้วย
เออ
เออ
เจ็บ
ปวด ก็หยิบเข็มฉีดยามาจะช่วยพยาบาลนะเว้ย จืด
เออเจ็บไอ้สัตว์ฉีดยากูเหี้ยอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวกันฉีกรอบ
เหี้ยกลัวเข็มอ่ะ
จืด มา โอเคซื้อปืนหมดแล้วนะ เลือดเต็มยัง
เต็มแล้ว
เดี๋ยวฉีดยาให้อีก
กูกลัวเข็ม เลือดเต็มเลยฉีดทำไมตก
เฮ้ยขึ้นบ้านกันเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ยดิผีจะมาแล้วไอ้เหี้ย ประตูประตู ไหนวะเข้าบ้านยังไงอะ
เปิดประตู
เปิดตรงไหน ยังไง เฮ้ยเหี้ยมีหมู
ป่ะหมูบัชช่อ
นี่คือ เฮ้ยเดี๋ยวกันล็อกประตูก่อนนี่คือบ้านที่มีคนฆ่าตัวตายนะครับผม
ข้าเพราะกินหมูเยอะเกินไปอ้วน ทนไม่ไหว
เฮ้ยมึงไปเฝ้าทางอื่นนี่รีบซ่อมรีบซ่อม มันมีประตูอื่น
กูไม่ได้ตกจะซ่อมทำไมเนี่ย
เข้ามาได้นะเว้ย เอาเหี้ยผีมาจากไหนวะ
ประตู
ประตูไหน
ประตูเนี่ย ปิดไม่ได้
ปิดได้ ไอ้เหี้ยประตูเยอะจังวะ พ่อมึง ไอ้เหี้ยคนว่าหมู โอ้ยเหี้ยระเบิดไปแล้วประตู
ว่าได้ตายอีกรอบแน่
แล้วตอนนี้วิญญาณบ้ากำลังข้างอยู่นะครับผมทุกคน ปัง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  นะครับกูก็ออกจากบ้านนะครับปล่อยแม่งไว้
กำ
<laughs> เหี้ยผีวินวอล์กอยู่แล้ว ออกมาเพื่อน ล็อกล็อกล็อกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย
โอ้
เอ้ยประตูเปิดได้ ไอ้เหี้ย เออเออหนีออกมาก่อน ว้าวว้าว ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมาเป็นกองขบวนเลย ปัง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  ปังปังปัง โอ้ยเหี้ยมาข้างหน้าข้างหลังข้างหลังก็มาไอ้เหี้ยผีไฟ อะไรเพื่อนกู เอ้ยหลบไฟหลบไฟ นี่คือดวงวิญญาณของเจ้าของบ้านนะฮะ อุ้ยเหี้ยไปเลย
มันอยู่ยังไงวะเจ้าของบ้าน คนเป็นล้าน
หมดเหี้ยผี มันคือสุกี้น้ำนั่นเองอะ แม่งปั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 ง เฮ้ยเหี้ยผีวินวอล์กปังปัง นะครับ แล้วก็เจอผีวินวอล์กอีกหนึ่งตัวครับ headshot ผีวินวอล์กข้างหลังมึงไม่สังเกตเลยเหรอ
มองไม่เห็น กำกระสุนหมด
จริงป่ะ
หรือสองนัด
ไอ้เหี้ยเฮ้ยระเบิด
ยกปากเราไหมเรา
<laughs> ฉีดยาฉีดยา
ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบล้าน
เฮ้ยทศมาใกล้ๆ
ทำไม
คุณหมอจะฉีดยาให้
เจ็บ
โอ้ยเหี้ยวัวตาย โอเคครับก็ฉีดตัวเองด้วยนะ ไปที่ไหนวะเนี่ยถือมีดไปดิ
ถืออยู่นี่ไง
เฮ้ยจะซื้อของทันโมเนี่ย นะครับมันเอ้ยเหี้ยไม่ติดปาก เราจะไป บ้านต่อไปนะครับผมซึ่งบ้านนี้ เกิดการฆาตกรรมหมู่ขึ้นมาครับผม
ฆาตกรรมหมู
หมู่ไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยไม่ทันแน่เลย ชิบหายแล้ว กระสุนกูไม่มี
ทันเว้ย
เอ้ยกูซื้อ autofill autofill
ทันปะ
ไม่ทันไอ้สัตว์
มันกระสุนอยู่ตรงนั้นน่ะ นู่นน่ะ
นะครับวันนี้เราจะเข้าไปสำรวจบ้านที่มีการฆาตกรรมหมู่อย่างที่บอกนะครับเขา
หมู
เฮ้ยหลังมึงไอ้เหี้ยหมูมึงอะ
เนี่ยเกาะเกาะเว้ย
เอ้ยสัตว์เต็มเลย เหี้ยเหี้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ยแล้วเกาะ เฮ้ยเหี้ย นั่นคือตัวฆาตกรนะฮะ
เลื่อย เลื่อย
ตัวฆาตกร
มันแถกูอยู่
ตายยัง
ตายแล้ว
มีอีกตัวครับตัวฆาตกรนะ โอ้ยเหี้ยแบบไหนวะ
เฮ้ย
เอ้ยโดนแผลเอ้ยเหี้ย
เลื่อย
เอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเลื่อย
เอ้ยเหี้ย
มันแถกู ตาย
กูว่าจะตายแล้วปัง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  วิกฤตสุดๆครับ เอ้ยไอ้ฆาตกร ฆาตกร
หัวด้วย
ไอ้เหี้ยฆาตกร โอ้ยเหี้ยเอ้ยทีมงานอยู่ไหน เอ้ย
ทีมงานเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้สัตว์กูตายแน่เลยมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นอะไรเลย ฉีดยา เอ้ย เฮ้ย
มึงเดินห่างจากร้านค้ามากเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยผีปิวไอ้สัตว์เหลือสามสิบเก้าตัวพ่อมึงกระสุนกูเหลือ นิดเดียว
มีด
พ่อมึงอะเฮ้ยเหี้ย
เราเป็นผู้ล่า
มันมีตัววิ่งเร็วด้วย เออ เฮ้ยไอ้สัตว์
โอ้ย
พ่อมึงตายเต็มเลยไอ้สัตว์เอ้ย ปัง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  เออเออ ตอนนี้น้าป๋องกำลังหนีผีสุดชีวิตนะครับ โอ้ยเอ้ยกระสุนกูซื้อไม่ทันน่ะ เชงอ่าไอ้เหี้ยตายหามืด ดวงตาของฉันนั้นมืดมิดอ่าขี้แตกเลย
โต๊ะจีน
โอ้โหพ่อเงินทนแม่งเล่นเหี้ยเลยเนี่ย
เล่น killing floor
มึงตายไวมากอ่ะ
ไอ้เลื่อยสองตัวนั่งแถกูอยู่
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราขอจบไว้ที่ เราขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เตรียมพบกันใหม่ใน part หน้านะครับผมกับ เซียนหนุ่มครับแล้วก็ บักทศนะเพื่อนผมนะครับผมกับเกม Killing Floor ครับผม โอเคครับเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ